ผมขายควายตั้งแต่ตัวละหมื่นสองหมื่นน่ะซื้อที่ได้พันห้าร้อยไร่
ครับ
เสียหนิงอยู่ที่ปราจีนบุรี
เสียอะไรนะครับ มีข้าราชการท่านหนึ่ง วันนี้ไม่เห็นมานะ พลอากาศเอกนักบิน เอฟ ห้า นะครับเกษียณมามาเลี้ยง
มาช่วยสรรสร้างบรรยากาศให้มันครื้นเครงสักเล็กน้อยตอนนี้ก่อนที่จะตัดสินรุ่นนี้
ครับเรามีดีพี่น้องชาวควายเรานะครับ
เรื่องความเครียด
อันนี้ไม่ได้คะแนนเพิ่มนะครับเสีย
เสียสมบูรณ์ยิ้มหน่อยเสียสมบูรณ์ได้
เสีย
จัดไปขอเสียงตบมือต้อนรับแมนมณีวันครับพี่น้อง อ่ะ
สวัสดีครับ
รอสาวใช่ไหมครับครับรอสาวดนตรีถ้าร้องสดไม่ดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอาซาวดนตรีขึ้นอีกครับนิดนึงครับ ย้อนเห็นว่าอายบ่ปากสิคิดตีจากยามใดก็ได้ บอกให้แค่หัวใจ หรือเป็นของตายในสายตาน้อง คบ